โอ้ ต้นเดียวครับ ได้หลายเติบเลยเนี่ย ไป เฮาเฮ็ดกินกันครับ แยกโตแล้วครับ เอาตะไคร้ออกมา โอ้ ได้หลายเติบ ได้ถ้วยหนึ่ง เดี๋ยวแบ่งไว้ให้ผู้เฒ่าเพิ่นกินอยู่บ้านครับ เหลือมาเฮ็ดกินกันครับ สวัสดีครับ อยู่กลางทงคือเก่าครับ นี่ไปแหย่ไข่มดแดงมา โอ้ ได้มาหลายเติบอยู่ เดี๋ยวมาเฮ็ดกินกัน เครื่องปรุงก็เตรียมมาแล้ว พวกอาหารมาหาเอาข้างหน้าเอา เอาเบิ่งครับ เครื่องปรุงบ้านๆ เฮาก็บ่มีหยังครับ ง่ายๆ เตรียมมา พริก ตะไคร้ หอม ใส่ลงไป นี่ครับ ข้าวคั่วครับ คั่วเอง ตำหยาบๆ ครับ อย่าตำมันละเอียด ตำละเอียดมันสิเป็นแป้ง หอม ชูรสหน่อยหนึ่ง บ่ต้องใส่หลายครับ ใส่พอมีรสชาติพอ ใส่รสอูมามิ แซ่บๆ แหน่จักหน่อย นี่ น้ำปลา น้ำปลานี่สัก 2 ช้อน ชิมเบิ่งก่อน บ่น่าเชื่อแล้วครับ ต้นเดียว ได้หลายคัก ขายได้ 200 พู้นครับ คันไปขาย แต่ว่าปีนี้อยู่นาผมมดแดงบ่ค่อยมี เป็นฝนบ่ค่อยตก มันเลยบ่ไข่ ง่ายๆ วิถีบ้านเฮา วิถีอีสาน นี่ครับ ลองเบิ่ง ร่อยแรง แซ่บขนาด ซื้อไอ้ในรถเข็นเขาเจ้าขายยามมื้อแลง อยู่ในกรุงเทพฯ บ่มีไข่อะครับ มีแต่โตมด 20 บาทน้อยๆหนึ่ง แต่ว่ากินกับใบชะพลูแซ่บอยู่เด้อ แกล้มเบียร์นะ โอ้ อยู่ในกรุงเทพฯกิน แต่อยู่นี่ผมกลับมาอยู่บ้านผมเลิกกินแล้วครับ เหล้าเบียร์ ยาสูบก็เลิก ยาสูบนี่เลิกได้ 2 ปี 3 ปีแล้ว เคี่ยวตะไคร้นำ มีโตมดนำหน่อยหนึ่ง มันจะออกเปรี้ยวๆแหน่ แจ่วตะไคร้มัน แต่ยำตะไคร้มันหรือว่าก้อยตะไคร้มันนี่มันสิบ่แซ่บ มันจะออกจืดๆ จะบ่มีรสเปรี้ยว แบ่งไว้ให้ผู้เฒ่าเพิ่น เพิ่นว่าสิเอาไปเฮ็ดต้มปลา ผมจับไว้เมื่อวานนะครับ ปลาข่อ กินข้าวแล้วสิพักผ่อนจักหน่อย ตื่นมาพอดีดินมันเริ่มเหนียวแล้วครับ สิได้ปั่นต่ออีกรอบ ได้เข้าบ้านไป ไปอาบน้ำผู้เฒ่าเพิ่น ถิ่มเพิ่นไว้บ้านก็สองคนก็เป็นห่วงนะครับ พ่อเพิ่นก็ย่างบ่ได้แล้ว เข้าห้องน้ำบ่ได้แล้ว แม่ก็เข่าบ่ดี ออกมาโดนก็เป็นห่วง ปกติบ่าย 2 บ่าย 3 นี่ผมก็เข้าบ้านไปเบิ่งเพิ่น แต่อยู่บ้านเรานี่สำบายครับ ซุมื้อนี้บ่คือแต่ก่อน แต่ก่อนของกินมันหายาก เกี่ยวข้าวแล้วบ่มีหยังเฮ็ด สมัยแต่กี้ จำได้เป็นเด็กน้อยครับ เกี่ยวข้าวแล้ว ไปหายิงกะปอม กะปอมบ่ได้ก็ได้งูสิง ก็เป็นเด็กน้อยนะ ซุมื้อมันกินบ่ได้งูสิง เป็นสัตว์สงวนเนาะ 2-3 มื้อก่อนผมนอนเล่นอยู่เนี่ย งูสิงดงมันตกตุบข้างหลัง มันไล่จับหนู เลื้อยไปข้างหลังผม ตัวน้อยกว่าแขนผมจักหน่อย ถ้าเป็นสมัยแต่กี้กระโดดคุบ <laughs> แต่นี่เขาห้ามกินแล้ว ผู้เฒ่าเพิ่นแต่ก่อนเนาะ มันออกมาท่งนี่เพิ่นเอาแต่เกลือปลาแดกออกมา ของกินมาหาออกหน้า โอ้ แซ่บครับ ใกล้สิสงกรานต์แล้ว ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯก็ลงมาหาผู้เฒ่าเพิ่นแหน่ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นอยากเห็นหน้า แต่ซุมื้อมันดีอยู่ วิดีโอคอลหากันก็ได้ ยามคิดฮอด ก็คือบ่ห่างกันปานใด คือตอนผมเป็นเด็กน้อย ไปบวชอยู่ขอนแก่น คิดฮอดพ่อกับแม่ เขียนจดหมายหา โอ้ จะได้ตอบกันโดน ก้อยหั่นใส่พริกสดนี่แซ่บ ผู้ใดหลงเข้ามาครับ กดติดตามให้เด้อครับ <laughs> ตอนกลับมาอยู่บ้านแรก ย้านอยู่บ่ได้ ชีวิตมันอยู่แต่เมืองกรุงเนาะ หมู่ก็มีแต่อยู่กรุงเทพ อยู่บ้านนอกบ่รู้จักผู้ใดครับ กลับมาอยู่บ้าน 3 ปีแล้ว รู้จักแต่หมู่เด็กน้อย โอ้ อยู่สองคนรู้จักแค่นั้น บางคนเด็กน้อยมาเอิ้นชื่อก็บ่รู้จักเขาหรอกครับ ผู้เฒ่าคือกัน <laughs> กลับมาอยู่นี่บ่ได้ออกไปไส เฝ้าแต่พ่อแม่ ย้านเพิ่นล้ม อยากให้เพิ่นอยู่กับเราโดนโดนเนาะ ตอนเป็นเด็กน้อยเพิ่นก็เบิ่งเราแม่นบ่ พอเพิ่นเฒ่ามาเราก็เบิ่งเพิ่น ฮ้ายกันแหน่ หยอกกันแหน่ครับ <laughs> ม่วน มาเฮ็ดช่องนี่ญ้อนแม่ ซื้อโทรศัพท์ให้เพิ่น สมัครเมลให้เพิ่นเบิ่ง ให้เพิ่นเบิ่ง YouTube เบิ่งอยู่เบิดมื้อ บ่เก็บเห็ดก็หมอลำ อุ๋งอิ๋งจั่งซี้ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงจั่งซี้ ผมก็ฟังบ่เป็น เบิ่งนำเพิ่น แต่เพิ่นมักคักเก็บเห็ด เก็บเห็ดทางอุบลเนาะ แหย่ไข่มดแดงจั่งซี้ ลูกก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งซะ <laughs> ของลูกสิเบิ่งบ่บุ เบิ่งแต่ของผู้อื่น <laughs> โอเคครับ ส่ำนี้แหละครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แซ่บคัก ขอบคุณครับ